รักแค่ไหนนะวันหนึ่งก็ต้องจาก หวงแหนกันแค่ไหนวันหนึ่งก็ต้องจาก เนี่ยความจริงของชีวิตมันเป็นอย่างนี้ ความแข็งแรงของร่างกาย วันหนึ่งก็ต้องจากเราไป เนื้อหนังก็เหี่ยวย่นอะไร เคยสวยเคยงามก็ไม่สวยไม่งาม ความสวยงามก็ไม่ยั่งยืน เนี่ยคอยดูนะชีวิตจริงๆเราอะ เราจะเห็นเลยว่า มันไม่ได้มีสาระแก่นสารอะไรหรอก หรือบางที มีลาภมีผลประโยชน์ บางช่วงก็เสียผลประโยชน์ ได้มาก็เสียไปได้มาก็เสียไป นั่นทุกอย่างในชีวิตเรานะเป็นของที่ไม่แน่นอนเป็นของที่ไม่ยั่งยืน อย่าไปหลงกับมันมาก ถ้าเราหลงกับมันมากเราก็เหนื่อยมาก